สว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนิงสวัสดีค่ะคุณบอยวันนี้นะครับคุณหญิงเราอยู่กันที่ไหนคลองบางหลวงเรามาทําอะไรเรามาที่บ้านศรริลป,ปินนั่นเองอะนะคะวันนี้ชื่อก็บอกแล้วว่าบ้านศรริลป,ปินวันนี้เราจะพา<ม>คุณผู้ชมมาดูศรริลป,ปะศรริลป,ปินมาดูงานศรริลป,ปะต่างๆมากมายเลยนะคะถุกต้องนะครับมาไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะเราก็มากันแถวเพชรเกษม28เขาได้สองทางยี่สิบแปดกับยี่สิบสักอย่างถูกต้องนะครับตางวันสิบเลยไงว่า รายการที่จตุรันไปทุกที่เที่ยวไปทุกที่ในกรุงเทพแม้วันนี้ครับผมกับหนิงก็อยู่ในกรุงเทพถูกต้องครับมามาไม่ยากมาไม่ยากมาไม่ง่ายนะครับแต่ก่อนอื่นนะคะบอนเราจะต้องไปคุยกับเจ้าของบ้านกันก่อนถูกต้องนะครับือว่าไปคุยวันนี้เราจะพาไปคุยกับผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวประวัติบ้านศิลปินให้เราฟังแล้วก็ของของของบางหลวงถูกต้องนะครับแมเป็นลองเก่าแก่นะมากกว่าร้อยปีด้วยจริงปะรู้ได้ไงรู้มาเมื่อกี้แอบไปคุยกันมาแล้วหรองไม่ใช่นะครับ แมคือว่าตามกูเกิลอะไรเขาก็จะมีเซิร์จะบอกว่าบ้านศิลปินเนี่ยนะคะมีการแสดงด้วยนะเปิดให้ชมฟรีด้วยถูกต้องเรียนฟรีแค่ค่าครูเมื่อกี้รู้ข้ามาไม่ใช่เรียนฟรีแบบนั้นค่าครูแค่39บาทเองคุณิงพาลูกคาหลานมาเรียนได้เป็นการแสดงคุณละครเล็กหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ก่อนอื่นเราไปคุยกันเจ้าของบ้านกันดีกว่านะคะตามผมมาไมครัเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับพวกเรา Let's Go <S ในอาทิตย์นี้นะครับเราทาว Let's Go พาคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับมาชมงานศิลปะไทยโบราณกันอย่างที่นี่บ้านศิลปินแห่งนี้ที่บ้านศิลปินแห่งนี้นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องเกี่ยวข้องกับงานศิลปะแน่นอนเพราะนอกจากจะมีการจัดงานแสดงโชว์ศิลปะต่างๆแล้ว ที่นี่ยังมีสินค้างานศิลป์ต่างๆนะครับวางขายกันอยู่เต็มไปหมดใครนะครับสนใจอยากจะซื้อหรืออยากจะชมงานศิลป์ที่มีให้เห็นตั้แต่ทางเดินตรงเข้ามาเลยก็สามารถแวะเวียนกันมาได้เพราะที่นี่นะครับเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เดี๋ยวเรานะครับตามนูนิงกับน้องบอลไปพบเจอกับเจ้าของบ้านกันก่อนเลยดีกว่า ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนิงก็น,นั่งอยู่กับผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวบ้านศิลปินให้เราฟังนะคะท่านนี้เลยค่ะพี่จิ๋วนะคะนพดลหงษ์ศรีสกุลค่คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนิงกับบอลน,นะคะก็อยากจะทราบถึงประวัติของบ้านศิลปินคะ่ะว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงอะคะพี่จิว๋ว บ้านหลังนี้นะครับมีอายุป,ประมาณร้อยกว่าปีแล้วซึ่งดั้งเดิมเป็นของตระกูลรักสำรวจที่ได้ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ปกตินี่แหละครับเป็นบ้านที่ใช้กินใช้นอนใช้ชีวิตตามปกติจน อนเขาเดินทางกันทางน้ําเป็นหลักนะครับมีความสําคัญมากทางน้ำเนี่ยพอมันเข้ามาสู่ยุคที่มีรถยนต์มีถนนตัดเข้ามาความสะดวกรถเร็วทางนั้นก็เริ่มเริ่มมากขึ้นสมาชิกภายในบ้านก็เริ่มย้ายออกจากบ้านนอก็ถือว่าที่ที่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับถิ่นเดิมถิ่นเดิมดั้งเดิมถิ่นเดิมดั้งเดิมมก่อนชุมชนที่เห็นอยู่ที่ที่น้องๆเดินเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นที่ดั้งเดิมที่ยังใช้ใช้ชีวิตกันอยู่จากรุ่นสู่รุ่นจนปัจจุบัน ยังเห็นมีมีคุณตาคุณยายยังมีอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เปิดมาเป็นแบบนี้ได้เข้าสู่ปีที่5ค่ะคือบ้านเป็นบ้านศิลปินครับโดยอาจารย์ชุมพลอากพันธานนนท์ซึ่งอาจารย์ท่านนี้เป็น เป็นผู้ที่มีหัวใจรักศิละปะเข้มข้นมากจบมาจากศิลปรกรรับเรียนเอกเอจิตกรรมปริมาการภาพพิมพ์มาะนะครับแล้วก็มีมุมมองทางทางศิละปะค่อนข้างสูงท่านนนะครับมาเจอบ้านหลังนี้เข้าก็เลยอยากที่จะรุรักเอาไว้ก็เลยขอรับช่วงขอดูแลต่อมาจากคุณยายประภัยรักสํารวจซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคนสุดท้ายแล้วที่ผมทราบมาว่ามีการแสดงประเทศไหนบ้างวันวันหยาครับ การแสดงหลักๆเลยก็เป็นหุ่นละครเล็กครับที่บ้านเรานะครับก็จะมีบางวันก็ผสมกับโขนบ้างแล้วก็มีการผสมลูกศิษย์ของเราบ้างให้ขึ้นมาแสดงความสามารถด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่เราเปิดให้ชมฟรีไม่พอเราก็สอนฟรีด้วยสอนฟรีด้วยแล้วคือสอนลูกศิษย์แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ได้แสดงด้วยจนวันนี้เขาแสดงเป็นและแสดงได้แล้วก็เราก็จัดโปรแกรมให้เขาได้ลงทําความสามารถโชว์ความสามารถของเด็กๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็มี เหมือนมีความสามารถพิเศษติดตัวด้วยและที่นี่ค่ะบ้านศิลปินมีศิลปะขแนแงไหนยังไงอะไรบ้างอะคะก็หลักๆจะเป็นก็จิติกรรมปฏิมาการรมภาพพิมพ์นะครับก็ที่นี่ก็มีมีครบหมดนะครับรวมถึงศิลปะการแสดงซึ่งเป็นนาฏศิลินไทยด้วยนะครับมีทั้งโขนล,ละครรวมถึงหุ่นละครเล็กแล้วก็จะสลับปัดเปลี่ยนกันท่านใดที่ชอบในงานศิลปะนะครับมาที่นี่ อ่ายกตัวอย่างเช่นท่านชอบวาดลูกะนะครับก็เตรียมเฟรมมานะครับเตรียมสีมามหรืออ่าอยากจะมานั่งเขียนหนังสือนะครับสร้างงานกวีสร้างวรรณกรรมอะไรก็ได้ที่นี่ก็คือเป็นบ้านศิลปินอย่างแท้จริง เหมาะสําหรับกาจรเป็นนักการงินคุณเอย์เหมาะสาหรับผู้ที่รักงานศิลปะมาแลกเปลี่ยนมาดูมาอะไรได้เลยแล้วด้านหลังของเรานะคะพี่สิวคือจะเป็นเจดีใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องมีประวัติเหมือนกันทําไมบ้านนี้ถึงแบบอยู่ตรงนี้ยังไงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนนั้นเนี่ยวัดกับบ้านเนี่ยก็ปิดกันค่อนจะค่อนข้างจะมีความพึ่งพาอาศัยกันนะครับเบบเป็นเสมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันพอเวลาจะปลูกบ้านก็เหมือนไม่ยากครับก็ไปขอกับหลวงพ่อเอาจน พอวันผ่านเปลี่ยนเว้นไปก็กลายเป็นจริงจริงองค์พระเจดีย์เนี่ยนะครับสมัยก่อนเขาสร้างขึ้นเพื่อเป็นหลักบอกเขตพื้นที่ของวัดนะครับว่าะวัดไม่มีรั้วจิดใช่ในอาเขตของวัดเท่ากับบ้านหลังนี้ก็อยู่ในเขตของวัดวัดกำแพงบางจากนะครับซึ่งอยู่ทางด้านนู้นพื้ที่อาจจะไกลไงนิจริงๆแล้ว เจดีเนี่ยมีอยู่ก่อนบ้านนะครับน <ฮะ S 2> ิฐานว่าน่าจะมีอายุ300ปีขึ้นไปัออา,มมาที่รูปชมเจดีข้างหลังเรานะครับแล้วก็ขออนุญาตดูได้บบาจากไหนดูได้จากไหนคะนะครับอันนี้เป็น <c oughs> เก็ดความรู้เล็กๆนะครับคือศิลป,ปะนะครับสถาปัตยาปฏิยกรรมแล้วก็รูปทรงเนี่ยเขาจะบ่งบอกว่าเป็นศิลปะในสมัยอยุธยานะครับถ้าอยุธยาก็ต้องเกิน สามร้อกว่าปีการสร้างเจดีย์แบบนี้แล้วก็ชุมชนย่านนี้มันเกี่ยวดองไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าตักสินมหาราชด้วยนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมาตั้งกรุงธนบุรีเป็นจุดแรกก่อนที่จะไปอยู่กรมอูก่ก็ที่วัดสีหน้าหรือวัดคูหาสวรรค์ที่เราเดินมา เป็นไงครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราได้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับทำให้คุณหนิงตะลึงแล้วไม่สามารถจะพูดอะไรต่อได้นะคุณผู้ชมเลยทีเดียวหนิงก็อยากให้แบบว่าผู้ที่รักศิลปะหรือว่าอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะดูอะไรเงี้ยมาที่นี่ได้นะเพราะว่าตอนเราเข้ามาถึงตั้งแต่ทางเดินเลยนะคะพี่จิ๋วก็คือจะแบบซึมซับเหมือนแบบสมัยก่อนได้เลยนะคุณหนิงคือที่เนี่ยมันมันแปลกอย่างคือมันอยู่กลางกรุงเทพแล้วแต่มันเป็นบรรยากาศที่แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพเรามีบรรยากาศแบบนี้ด้วยอาจจะไม่ใช่ชุมชนใหญ่ เหมือนเหมือนตลาดน้ําที่อื่นๆหลายหลายท่านมาแล้วอาจจะไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่นี้เหรอครับจริงๆก็มีเท่านี้จริงๆแต่ถ้าท่านซึมซับให้ลึกซึ้งนะครับมันมีทั้งความงามทางด้านวัตถุสถาปัตยกรรมนะครับมีความงานทาทางด้านนาฏศิลป์ไทยที่ซ่อนเลนซ่อนซ่อนตัวอยู่ในชุมชนเล็กๆแห่งนี้ครับมันมีหลายอย่างนะคุณมิงเราเวลาเราเดินเข้ามาเรารู้สึกได้เลยว่า ไม่ใช่แค่ชุมชนธรรมดาครับทผู้ชม,มเป็นชุมชนที่แบบว่าโอ้โหทาอะไรขนลุกเลยคืออาจจะไม่ได้เน้นขายของเหมือนอย่างที่อื่นเขาม,มีของขายของกินอะไรเยอะแยะนะครับแต่ของเราเราก็มีเอกลักษณ์มีความเป็นบ้านศิลป,ปินของคลองบางหลวงในจุดจุดหนึ่งที่ ไม่บอกดีกว่าให้ท่านเดินมาสัมผัสด้วยตัวเองคุณผู้ชมนะครับเดินมาสัมผัสวเองว่าคุณผู้ชมจะรู้ว่าที่นี่มีความน่าสนใจเยอะแยะนะครับอ่นี่จะบอกว่าคือบ้านศิลปินเนี่ยทำให้คลองบางหลวงเนี่ยคึกคักอีกครั้งนะดูู้สึกได้จะว่างั้นก็ได้นะแล้วที่นี่นะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่ศิลปะหรืออะไรบางทีบางวันใช่ไหมคะจะมีคุณยายทำข้าวราดแกงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมีบางทีวันดีคืนดีเดินมาเขากวนกายศาสตร์พอดีก็จะไปดูได้นะครับ ทำกันอย่างนั้นเลยเราดูแบบใช้ชีวิตเหมือนโบราณจริงๆคือส่วนใหญ่ที่นี่เราไม่ได้ไม่ได้เฟกแม่ค้าพ่อค้าขึ้นมาเขาเป็นคนในชุมชนที่เขาทำาแล้วก็ขายจริงทำจริงขายจริงไม่ได้เฟกขึ้นมาว่า เราต้องเดินมาบางทีก็มีเรือมาเดี๋ยวสักพักจะมีเรือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมาเขาก็เขาก็ขายของเขาอยู่อย่างนี้จริงๆไม่ได้มาเฟซว่าต้องมาเข็นมาอย่างนี้ต้องมาพาไม่ใช่นะคุณผู้ชมนี่นะครับเขาเป็นวิถีไทยดั้งเดิมมาตั้งแต่โบราณยุคสมัยก่อนนะครับใช่แล้วเดี๋ยววันนี้เรากับหนิงกระบอนะก็จะได้จะได้ดูนี่ด้วยจะได้ดูงานแสดงใช่ได้การแสดงนะเดี๋ยวเราจะมีพาให้คุณผู้ชมดูแต่ไม่รู้ว่าการแสดงอะไรวันนี้อ่าแล้วการแสดงนี้เห็นจ้า ไม่มีวันไหนนะคะโดยปกตินะครับโดยตามตารางที่เราวางกันไว้นะครับถ้าไม่มีภารกิจด้านนอกก็จะอยู่ทุกวันยกเว้นวันพุธบ่ายสองโมงตรงเลือกวันดีๆเสาร์อาทิครับุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์ก็จะมีโชว์พิเศษเพิ่มขึ้นแล้วแต่โปรแกรมที่เราวางไว้นะครับเอาเอาเป็นว่าถ้าสะดวกถ้าจะเช็คเนี่ยก่อนเดินทางมาจากบ้านเนี่ยนะครับโทรมาก่อนค่ะศูนย์นะครับหรือเข้าไปดูใน Facebook พิมพ์ภาษาไทยนะครับหุ่นละครเล็ก์คลองบางหลวงคณะคำนายหรืออินสตาแกรมก็คือคำนาย K U M N A I นะครับแล้วก็คำนาย com เดี๋ยวเราจะขึ้นในข้างหน้านี้ครับคุณผู้ชมขึ้นอีกรอันนะคะเดี๋ยวขึ้นข้างหน้านี้ให้นะครับว่าเฟซบุ๊กพี่เขาคืออะไรแล้วโทรมาเช็คเวลาก่อนนะครับว่าจะมีการแสดงหรือเปล่าหรือว่ามีแบบสิ่งที่พวกเราแคร์มากที่สุดก็คือความรู้สึกของ ท่านผู้วิเกรยร์ที่เดินทางมาที่นี่แล้วแบบไม่เจอพวกเรานะครับแต่ก็ต้องขออภัยไปจริงๆเนื่องจากว่าพวกเราอยู่แบบไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางทีการรับงานนอกสถานที่ซึ่งมันเป็นรายได้หลักนะครับเราก็ต้องจำเป็นต้องไปนะครับแต่พยายามจะไม่ทิ้งที่นี่นะครับยังไงก็ติดตามข่าวได้จากช่องทางที่บอกไปใช่จะได้ไม่เสียเที่ยวจะได้ไม่เสียเวลาหรือบางทีถ้ามาไม่ได้ดูการแสดงแต่ก็ยังมีงานศิลปะอวันๆเปิดตัวบ้านเปิดตัวบ้านเปิดทุกวันฟรีด้วยบรรยากาศแบบนี้เปิดทุกวันเข้าฟรีและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะหนิงกับบอลจะพาไปเดินดูแต่ละมุมของที่บ้านศิลปินนี้นะคะสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณพี่จิ๋วมากๆเลยที่มาบอกถึงเรื่องราวความน่าสนใจของบ้านศิลปินนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้านะครับมาพบกับบอลกับหนิงนะครับเดี๋ยวผมกับหน่งเออผมกับหนิงนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณรอบบ้านว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับช่วงหน้าเจอกันครับ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนิกระบอลก็จะพามาเดินดูมุมต่างๆของบ้านศิลปินกันแล้วค่ะต้องว่าตรงนี้เป็นส่วนของเหมือนชานบ้านชานชาเรือนเป็นนั่งพักผ่อนสามารถรับประทานอาหารข้างในได้นะครับมีรับประทานอาหารตรงเนี้ย จะมีเรือวิ่งผ่านด้วยนะถูกต้องนะครับวันนี้คนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะวันนี้วันนี้ที่เรามาถ่ายทำรายการนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นวันหยุดและเป็นวันสําคัญของคนไทยด้วยนะครับเป็นวันวิสาขบูชานะครับมุมแรกมุมแรกเดี๋ยวเราจะพามุมแรกนะครับเข้ามาทางนี้ก่อนนะคะมีมุมนี้จะเป็นมุมหนังสือนังสือหนังสือประวัติต่างๆนะครับใช่มีหนังสือมากมายให้เลือกเลยนะคะแล้วก็มีขายด้วยู่จำหน่ายด้วยนะครับคุณผู้ชมในราคาที่ไม่แพงนะครับแล้วก็เหมือนเป็น หนังสือเปล่าๆปะโน้ตอ่าเป็นสมุดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะโนตบุ๊กโน้ตบุ๊กนะครับโนตบุ๊กนะคะบกนะครับมีทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่นะราคาก็ไม่แพงนะครับใช่นี่แล้วก็จะมีเป็นเป็นนับไฮไลท์ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือว่าเจดีเมื่อกี้ใช่นี่นะครับอ่าโอ้ยนี่นี่เจดีแบบเมื่อกี้อ่าเจดีเมื่อกี้นะครับไฮไลท์ของเมื่อกี้ใครอยากซื้อไปฝากก็ได้แล้วราคาเพียง30บาทถือว่าถูกมากนะครับ อย่าไปคิดเรื่องเงินทองนะครับคิดว่าเราเอามาซื้อของที่ระลึกดีกอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้โซนอะไรครับคุณเอิงเป็นจิตรกรรมเป,เป็นหนนังสือต็เปภาพ,ภาพวาดนะครับภาพวาดภาพจิต,ตกรรมอะไรอย่างนี้นะ ที่นี่นะครับผมบอกจะบอกนะครับคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่มีแค่ศิลปะแค่อย่างเดียวนะครับยังมีหนังสือจำน่ายมีอะไรความเก็บความรู้อีกเยอะแยะนะครับคุณผู้ชมงั้นเอยวาคุณหนิงเราไปดูมุมอื่นกันดีกว่าว่ามีจะมีอะไรบา้รา,างหนังสือนะหนังสือครับเราต้องควรอ่านนะครับแค่มุมหนังสือค่ะคุณผู้ชมถูกต้องนะครับและด้านหลังหนิงเห็นไหมคะก็จะเป็นเหมือนแบบที่นั่งพักผ่อนมี น้องๆหรือว่าผู้ที่ชอบรักในงานศิลปะจะมานั่งวาดรูปถูกต้องนะครับมีไปเขียนหนังสือเพนหน้ากากด้วยมีโปสการ์ดขายอบโปสการ์ดนี่นะครับเดี๋ยวเราจะหยิบให้คุณผู้ชมดูนะครับเป็นภาพวาดนะครับเป็นภาพวาดสวยๆเก๋ๆนะครับโปสการ์ดนะครับมีหลายแบบนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามีแค่แบบเดียวนะครับใช่มีโปสการ์ดเยอะมากอย่างด้านข้างนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ด้านข้างนี้นะครับมีให้เลือกโปสการ์ดราคาเรียง บาทมีหนิงด้วยนะครับมีคุณหนิงอันนี้คุณหนิงเขาเอามาโพสต์การตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบเลยแล้วนี่นะคะแล้วนี่นะคะหนิงก็กำลังจุงบอลนะคะรู้สึกว่าที่นี่ยังมีหน้ากากขายด้วยแมส for sale นี่นะครับเป็นหน้ากากนะครับที่ผมได้เกิดไว้ว่าผมได้เกิดมาว่ามีหน้ากากที่เขาเพ้นหน้ากากขายครับนี่ะหยิบได้ไหมเออหยิบได้ไหมคุณหนิงได้ขออนุญาตนะคะนี่ก็จะมีหน้ากาก ใครสามารถซื้อหน้ากากเพนก็ได้ถูกต้องนะครับแมสต่อเซลนะคะรู้สึกว่าข้างล่างข้างล่างก็ไม่ได้มีแค่นี้นครับมีอีกหลายมุมนะครับใช่ไหมคุณผู้ชด้านล่างก็งไงก็คืออยู่ใกล้ๆกล้กันอยู่ใกล้กันหมดเลยนะครับเพียงแค่เราเดินให้มันดูกว้างๆเท่านั้นเองคุณผู้ชมนี่แล้วก็จะมีเป็นตุ๊กตามมยไทยไม้กระถิ่นขายด้วยจำหน่ายด้วยนะน่ารักเนาะเออน่ารักนี่มันท่าแกกระชานเลยปะเยอเนี่ยแกนิชาน <ม>ท,ที่ของขายเยอะมากมีทั้งภ่วงกุญแจเหมือนแบบเขาอาจจะรับงานจากหลายๆหลายแขนงหลายที่มาที่มาเนาะงั้นเราดูแค่ชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับรคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่สองกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรบ้างครับชั้นที่สองได้ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมกับหนิงนะครับก็ได้ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น2ของในตัวบ้านนะครับบ้านศิลปินบ้านศิลปินนะครับเรามาดูดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับที่สะดุดตาและสะดุดใจเรา2คนนะครับอันดับแรกนะครับคุณหนิงนี่เป็นภาพสมัยก่อนนะครับที่ยังไงสมัยก่อนเป็นไงคุณหนิงเป็นภาพโบราณเป็นภาพอันนี้น่าจะเป็นภาพถ่ายนะถูกต้องครับอันนี้เป็นภาพถ่ายก็แปลว่าบ้านศิลปินมีทั้งภาพวาดภาพถ่าย ภาพหลุดมีไหมภาพหลุดไม่มีครับไม่มีครับเดี๋ยวเราไปดูใน Google กันคุณหนิงดูสองคนนี่คือภาพวาดภาพกับภาพเขียนจะไม่เหมือนกันนะคุณหนิงยังไงอ่ะเข้าเขียนเหรอก็เขียนนี่วาดเขาก็วาดไงมันเหมือนกันอยู่แล้วคุณหนิงงงมิงงงลองสอนในก o เกิลดูเป็นไม่ได้เป็นศิลปินชั้นสองก็จะมีเนี่ยแหละค่ะเป็นทั้งภาพวาดภาพถ่ายนะคะแล้วมันแล้วยังไม่มีหมดแค่นี้คุณหนิงยังไม่มีหมดแค่ยังไม่มีหมดยังไม่มีหมดนี่เหมือนเป็นพี่ป๊อบนะพี่ป๊อบช่างภาพอะไรนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ่นปลาที่เชิดได้ใช่ซึ่งเขาบอกว่าห้ามจับหุ่นปลาแล้วก็ไม่จับเราจะให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะคะมีเยอะเลยเดินเบาๆนะคุณหญิงน้ำหนักเยอะระวังบ้านระวังเลยแล้วนี่นี่ก็จะเป็นเหมือนพัดลมสมัยก่อนเลยเนาะที่นี่น่าจะยังคงความโบราณอะไรไว้วินเทจนะครับอจอมีเครื่องขยายเสียงนี่ผมเห็นแล้วเป็นเครื่องเล่นเสียงอ่านิดนึงนิดนึงนี่นะครับคุณผู้ชมกล้องตามเรามาอย่างช้าๆนะครับ นี่เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงสมัยก่อนนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วภาพเขียนนี้ก็อาจจะซื้อได้หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเขาอาจสนใจไปใช้ซื้อถ้าไติดต่อเขาบอกว่าถ้าสนใจสนใจภาพเขียนภาพวาดภาพถ่ายก็สามารถติดต่อขอซื้อได้ถูกต้องครับด้านล่างนะครับห้องนี้คือห้องนี่ว่างนิดนึงนะคะบอลเป็นห้องแบบว่าเครื่องเครื่องฟูทั้งหลายนะครับคุณผู้ชมที่เราเคยไปบ้าน บัานขนไทยนะครับมีเครื่องครูนะครับทุกอย่างนะครับสิลปิ์ก็ต้องมีครูนะครับพวกเราต้องมีครูนะครับวนงานศิลป์ทำผู้ที่ทํางานศิลปะจะต้องมีครูนะครับเดี๋ยวเราให้คุณชมดูด้านนี้ด้านนี้จะเป็นภาพวาดหมดเลยเนาะภาพวาดนี่ภาพวาดภาพวาดภาพเขียนโอ้นะนี่นะครับบอลสนใจไหมสนใจสามารถหาซื้อได้พ่อผมเป็นศิลปินอยู่คนหนึ่งศิลปินอะไรคะศิลปินจริงว่าผมเป็นศิลปินจริงเหรอจริง S <S อย่งางผ้านี้ห้ามจับผู้นหญิงเพราะมันเป็นสีน้ำมันปะหรือสีอะไรอะคริลิกอะคริลิก กับน้ำมันผสมกันห้ามจุดไฟด้วยเพราะมันจะติดเพราะมันสีน้ำมันรู้ได้ยังครอ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วคุณหนิงในบริเวณของชั้นสองบริเวณชั้นสองนะครับอ่าและเดี๋ยวเราจะใกล้เวลาที่จะมีการแสดงโขนการไม่่่ใใชชรกาแสดงโขนนะครับการแสดงหุ่นกระบอกถูกต้องนะฮะหรือว่าหุ่นเชิดว่ามันจะคลาสสิกขนาดไหนอ่าด้านนี้ก็จะมีเหมือนกันเป็นบริเวณที่แบบว่าภาพอู้อันนี้สวยอันนี้คออันนี้สวยอันนี้อาจจะวาดจาก จากข้างล่างเลยเนาะน่าจะเป็นภาพจากข้างล่างก็อย่างที่พี่จิ๋วบอกว่าด้านข้างหน้าป่ะครับอันที่พี่จิ๋วบอกว่าถ้าเกิดผู้ศิลปินหรือว่าผู้ที่รังงานศิลปะชอบก็เอาเอากระดาษเอาอะไรมานั่งวาดได้เลยนี่น่าจะเป็นภาพสเก็ตจากข้างล่างถูกต้องเมื่อกี้เรายังไม่ได้พาคุณผู้ชมดูหุ่นอันนี้สองอันนะเมื่อกี้เรานะเป็นเหมือนแต่เราแอบถ่ายรูปกันไปแล้วจะเป็นหุ่นเหมือนเป็นตัวสีคนสีแดงกับสีขาวมีสีแดงสีขาวเออแต่ภาพสวยจังเลยอ่ะ ถ้าคุณรัวสนใจก็มัดซื้อได้ด้วยนะซื้อได้ครับซื้อได้ครับอันนี้หายไปอันหนึ่งแล้วน่าจะมีคนซื้อไปแล้วป้าบอลนี่นะครับคุณเอิงเขามีน่าจะเป็นราคาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะหกพันบาทใช่หรือเปล่านะครับมีชื่อศิลปินบอกด้วยบอกด้วยบอกด้วยไอป้นเป็นชื่อเรื่องนะคะใช่มาไปดูผมก็ไม่มั่นใจอ่ะโฮเมียแคนแนลเป็นบ้านริมน้ำอะไรประมาณนี้ไอแพสติ้งนิพนธ์หกพันบ้านศิลปินา เราจะเข้าสู่ต้อนรับเข้าสู่สมาคมอาเซียนถูกต้องนะครับ AC ในข้างหน้าเลยนะครับคุณหนิงเมื่อกี้เราเดินมารอบๆนะครับนี่จนมาถึงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่คล้ายๆกับจุดชมวิวจุดไฮไลท์นะครับที่เราสามารถคือจุดไฮไลท์เลยหรอคล้ายๆจุดไฮไลท์คุณหนิงที่เราจะสามารถนี่มองด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็สายตาของเรานะครับนี่มองด้วยตามองด้วยตาเปล่านะครับหมายความว่าถ้าฉันเอากล้องจุลทรรศน์มาไม่ได้มองไม่ได้ครับเพราะมันเป็นจุลทรรศน์ไงครับนี่เราจะเห็นภาพบรรยากาศของทองบางหลง นะครับงานถ้าขนาดนี้นะครับที่เรากําลังพูดอยู่นี้ครับก็มีเรือแล่นผ่านครับมีฝรั่งนะครับฮัลโหลฮัลโหลนี่เป็นยังไงครับคุณผู้ชมถามว่าเขารู้จักผมไหมเขาก็ไม่รู้จักผมดีแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมกับหนิงก็พาคุณผู้ชมมาให้เก็บความรู้เล็ก เล็กๆมน้อยไม่มาก<ช>ก็น้อยนะครับเป็น<ต>สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะถูกต้องนะครับฟรีด้วยนะคะคุณผู้ชมมา<ร><ร>ได้เลยท<อ>ี่บ้านศิลปินคลองบางหลวงนะคะ<ว>คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆหนูๆมาซึมซับศิลปะได้นะคะถูกต้องมาไม่ไมยากเลยนะคะยังไงอย่าลืมโทรมาสอบถามก่อนว่าวันนี้มีการแสดงไหมหรือยังไงจะได้ไม่มาเสียเที่ยวจะได้มาไม่เสียเที่ยวแต่ว่าหรืออาจจะอยากมาอยู่แล้วก็มาดูงานศิลปะอื่นๆอย่างที่เราพามาชมมีทั้งภาพภาพวาดภาพเขียนใช่นะคะและกิจกรรมต่อไปคุณหนิงเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ ชมนะคะไปดูการแสดงหุ่นกระบอกถูกต้องนะแล้เราจะปิดรายการไปกับการชมหุ่นกระบอกนะคะแล้วอย่าลืมติดตามชมกับเราสองคนนะคะกับรายการ Let's Go นะคะทางช่อง Bangkok TV ในเครือของเจริญ Cable TV นะคะสำหรับวันนี้ผมกับหนิงนะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับเทปหน้าบอลกับหนิงจะพากันไปที่ไหนเรายัางไม่บอกนะครับ<ะ>แล้วก็อย่าลืมติดตามเราสองคนได้ที่ Let's Go มาแล <นะ S 2> ้วครับวันนี้บายบาย,บายบายสวัสดีค่ะสวัสดีครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูคุณกระบอกนะ <มา S 1> ไป thank <laughs> you จบลงไปแล้วครับในครั้งนี้ที่บ้านศิลปินแห่งนี้ทั้งบรรยากาศและงานแสดงต่างๆนะครับใครที่รู้สึกว่าได้รับชมไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่ก็สามารถแวะเวียนกันมาพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวได้เลยสำหรับครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนเราจะเจออะไรคุณผู้ชมต้องติดตามชมพวกเรา Let's go สำหรับวันนี้สวัสดีครับ